G1 ถึง10เรื่องราวของ Demon Slayer ฉันคือปอบช่วยกอบกู้ความเสียใจ ยุนคิวนางเอกที่ไร้สาระและบ้าคลั่งเอ็กโคกุชิเมายุนคิวผู้จริงจังเดินทางไปที่โตเกียวกูอย่างอธิบายไม่ได้และกลายเป็นปอบระดับ SSS ด้วยการเก็บของที่เหลือเธอรอดชีวิตมาได้จนถึงที่สุดด้วยเหตุนี้เพราะความโลภเธอจึงกินคาเนกิเคนที่กลายร่างเป็นมังกรไปหลายคำและเธอก็ควบคุมไม่ได้เธอถูกโยนเข้าสู่โลกที่ล้าหลังโดยความประสงค์ของโลกหลังจากนั้นไม่นานเธอก็พบว่า จุดๆดูเหมือนเธอจะอยู่ใน Demon Slayer ให้ตายเถอะทำไมสถานที่แห่งนี้ถึงเต็มไปด้วยการกินเนื้อคนในที่สุดระบบที่ล่าช้าก็ถูกเปิดใช้งานในที่สุดมันเปิดออกก่อนหน้านี้ฉันไปเที่ยวผิดที่แต่โชคดีที่ฉันทำภารกิจสำเร็จและบรรลุผลสำเร็จในการครอบครองฝ่ายหนึ่งและหวาดกลัวด้วยรางวัลที่ระบบมอบให้ยุนคิวเริ่มต้นชีวิตของเกย์ที่เกษียณแล้วใน Demon Slayer และอีกนัยหนึ่งเธอให้ความบันเทิงกับเด็กๆและตกหลุมรักประเด็นสำคัญอัปเดตวันละครั้งไม่มีการบันทึกร่างจดหมายจุดสนใจหลักคือการฆ่าเวลาและสร้างความบันเทิงให้ตัวเองปัญหาเรื่องอำนาจการรบสิ่งที่ไร้เหตุผลทั้งหมดถือเป็นฉากในหนังสือเล่มนี้ฝนตกก็ไม่หนักคนกลุ่มหนึ่งกำลังสแกนสิ่งที่คล้ายเนื้อแดงด้วยเครื่องมือนอกจากเสียงฝนที่หยดลงมาแล้วยังมีเสียงกรีดร้องเป็นครั้งคราวสัตว์ประหลาดออกมาโจมตีมนุษย์และกินร่างกายของพวกเขาอย่างต่อเนื่องผู้ที่มีความแข็งแกร่งน้อยกว่าจะถูกฆ่าโดยตรงแล้วจึงกินเมื่อคนอื่นไม่มีเบาะแสยุนคิวก็พบตำแหน่งของคาเนกิเคนแล้วยุนชิวผู้มีโลกที่โปร่งใสสามารถค้นหาตำแหน่งของคาเนกิเคนได้อย่างง่ายดายราวกับการสแกนเรดาร์ยุนชิวเพิ่งข้ามมายังโลกนี้และเขาอาศัยโลกโปร่งใสที่เป็นเหมือนกลโกงเพื่อแอบโจมตีจากขยะตัวน้อยของยูเหอพันธุ์แท้ตลอดทางและกินตัวเองจนถึงระดับ SSS ในปัจจุบันเพราะเขารู้พล็อตเรื่องแล้วยุนชิวจึงรอล่วงหน้าฉีกสีกากีของคามิชิโรริเซชิ้นใหญ่ออกและพบแพทย์ที่ไร้ศีลธรรมมาปลูกถ่ายให้กับตัวเองโชคดีที่ผีปอบมีความสามารถในการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งไม่เช่นนั้นเขาคงเสียชีวิตบนโต๊ะผ่าตัดด้วยวิธีการเดียวกันเธอยังได้รับคาคุตุ๊กแกที่ปรับขนาดได้คาคุระดับ SS 2 ตัวและคาคุหางระดับ SS 1 ตัวและรวบรวม4ประเภท6แพ็กเกจคาคุระดับบนสุดและกลายเป็นผู้หญิงที่สิ้นหวังที่ถูกหวาดกลัวโดย CCG ด้วยชื่อเสียงของเธอยุนคิวเริ่มขี้อายมากขึ้นเรื่อยๆส่วนใหญ่เป็นเพราะยุนคิวเคยต่อสู้กับแฟนจีคันไอครั้งหนึ่งแม้ว่าเธอจะชนะแต่เธอก็ตระหนักถึงพลังของพลังการต่อสู้ระดับสูงในโลกนี้ยุนชิวทุบตีคนอื่นเหมือนคนอ่อนแอและยิงใส่ยูคาคุโดยตรงส่งพวกเขาทั้งหมดไปพบราชาแห่งนรกแต่ก็ยังเป็นเรื่องยากมากที่จะต่อสู้กับพลังการต่อสู้ระดับสูงในแผนการเหล่านี้โดยเฉพาะอาริมะทาคาโชที่ไม่ตระหนักถึงความแข็งแกร่งของเขาเขากลัวที่จะถูกอาริมะทาคาโชฆ่าเลยทำได้แค่ซ่อนตัวด้วยจิตวิญญาณแห่งความโลภเพื่อชีวิตและความกลัวความตายเธอรอดชีวิตมาได้จนกระทั่งคาเนกิกลายเป็นราชาตาเดียวจากนั้นก็เริ่มสงครามคาเนกิที่กลายเป็นมังกรมีเสน่ห์มากกว่าเมื่อก่อนและมีกลิ่นหอมมากขึ้นยุนชิวได้ลิ้มรสเลือดของคาเนกิครั้งหนึ่งและในที่สุดก็เข้าใจว่าทำไมเยโวชิชิถึงกินอย่างอื่นไม่ได้ในที่สุดหมูป่าก็กินรำชั้นดีเต็มคำใครจะอยากกินขยะตั้งแต่แรกเมื่อคิดว่ามันใกล้จะจบลงแล้วมันควรจะจบลงเร็วๆนี้ยุนชิวถูกขับเคลื่อนด้วยความหวานในความทรงจำของเขาไปที่ข้างคาเนกิเคนจับมือของเขาและน้ำลายไหลอย่างแรงฉันจะกินให้หมดคำฉันจะวิ่งหลังกินฉันจะกลับมาหลังจากที่พวกเขาสู้กันเสร็จแล้วอย่ากินมากเกินไปไม่เคยส่งผลต่อการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดของคาเนกิในภายหลังเขาคิดอย่างนั้นในใจแต่หลังจากที่หยุนชิวได้ลิ้มรสแล้วเขาก็สูญเสียสติไปทันทีและคำพูดเดิมก็กลายเป็นแขนหรือแม้แต่ทั้งคนจากระยะไกลมีหญิงสาวผอมยาวสีขาวเงินกำลังนอนกินอะไรบางอย่างอยู่บนพื้นและกระโปรงของเธอก็เต็มไปด้วยเลือดมานานแล้วคาเนกิเคนรู้สึกว่ามีคนกำลังแทะเขาแต่เขาไม่อาจลืมตาได้ร่างกายของเขาหนักอึ้งและสติสัมปชัญญะของเขาไม่ชัดเจนเมื่อเห็นร่างกายของเขาถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆหยุนชิวก็ยื่นมือไปที่หัวใจอย่างควบคุมไม่ได้และในที่สุดจิตสำนึกของโลกก็ไม่สามารถนั่งนิ่งได้นี่คือพระเอกของฉันคุณเป็นคนนอกกินนิดหน่อยคุณไม่สามารถฆ่าเขาได้เดิมทีจิตสำนึกของโลกค่อนข้างไม่พอใจกับคนนอกที่ทรงพลังคนนี้แต่ไม่รู้ว่าใครทำให้เขาเข้ามาในโลกนี้ดังนั้นมันจึงทำได้แค่ขี้ขลาดและแสร้งทำเป็นไม่เห็นมันตอนนี้สถานการณ์แบบนี้หากเจ้าแสร้งทำเป็นตาบอดแม้แต่บุตรแห่งโชคก็ยังถูกฆ่าในขณะที่โครงเรื่องของโลกหน้ายังไม่เริ่มต้นและจิตสำนึกของโลกยังไม่ตื่นขึ้นมันก็เปิดช่องว่างระหว่างเวลาโดยตรงและโยนผู้คนออกไป โชคร้าย ไปกันเร็ว อย่ากลับมานะฉันกลัว ยุนคิวยังคงมีร่องรอยของเหตุผลและรู้สึกว่าเขาถูกดึงเข้าไปในที่มืด จากนั้นก็เริ่มตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ล้มลงกับพื้นทันที อะไรวะ เหมือน พัง มันเจ็บ เพื่อที่จะซ่อมแซมร่างกายของเขา ยุนชิวจึงเข้าสู่การนอนหลับลึกโดยตรง และเอาเนื้อและเลือดของคาเนกิเคนไปจำนวนมากเซลล์อาซีในร่างกายของเขาทำงานมากซึ่งเพียงพอที่จะซ่อมแซมร่างกายของเขาได้ เมื่อเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งหยุนชิวเห็นหลังคาไม้หยุนชิวมองไปรอบๆและลุกขึ้นนั่ง สภาพแวดล้อมโดยรอบดู ย้อนยุคมาก คุณโอเคไหมดื่มน้ำหน่อย เสียงที่อ่อนโยนมากดังขึ้นหยุนชิวหันกลับไปและเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในวัย30สวมชุดกิโมโนและดูใจดี ยุนชิวหยิบน้ำขอบคุณเธอและจิบไปท้ายที่สุดแล้วพวกผีปอบก็ดื่มเลือดเพื่อเติมน้ำและน้ำนี้ก็ดื่มยากจริงๆเหมือนกับการดื่มน้ำลาย แม้ว่าสภาพแวดล้อมโดยรอบจะสะอาดและกว้างขวางแต่ก็ไม่ค่อยมีบ้านแบบนี้ในเมืองสมัยใหม่ เลขที่ที่นี่ไม่ใช่โตเกียวอาจจะไม่ทันสมัยด้วยซ้ำ ยุนชิวยังคงสัมผัสได้ถึงความรู้สึกดึงก่อนมาที่นี่รู้สึกเหมือนติดอยู่ในท่อแต่ถูกฉีกขาด นอกจากนี้ยังไม่มีนาฬิกาหรือเวลาอื่นในห้องนี้โดยทั่วไปสิ่งของดังกล่าวจะวางไว้ในห้องนั่งเล่นหรือบริเวณที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดในห้องไม่มีนาฬิกาหรือการแสดงเวลาอื่นในห้องนี้ ยุนชิวกระแอมในลำคอและเริ่มรับข้อมูลขอบคุณครับคุณป้าผมมาที่นี่ได้ยังไง หญิงชรายังอธิบายสถานการณ์อย่างรวดเร็วฉันไปในเมืองเพื่อซื้อของบางอย่างและเห็นคุณนอนจมกองเลือดเสื้อผ้าของคุณสกปรกฉันคิดว่าคุณเป็นโจรที่ลงมาจากภูเขาเพื่อปล้น พอเข้าไปใกล้ก็พบว่าไม่มีบาดแผลตามร่างกายเลยขอไปหาหมอเขาบอกว่าสบายดีแล้วเมื่อเห็นว่าเสื้อผ้าสกปรกก็ช่วยเปลี่ยนด้านนอก ยุนชิวพยักหน้าและค้นพบตัวตนของตัวเองอย่างรวดเร็วฉันกำลังย้ายไปอยู่กับครอบครัวและเราเจอโจรถูกแยกออกไปกลางทางแล้วตกลงมาจากภูเขา ขอบคุณคุณป้าที่พาฉันกลับมาตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ชายของฉันและคนอื่นๆคงจะตามมาหาฉันแล้วพวกเขาคงจะกังวลถ้ามันนานเกินไป ดูเหมือนคุณป้าจะนึกถึงเมื่อวันตอนบ่ายฉันพาเธอกลับมาและไม่ได้ยินใครกำลังตามมาหาคนอยู่ใกล้ๆคุณอาจต้องใช้เวลาตามมาหาครอบครัวของเธอบ้าง คุณป้าผมอยากรู้ปีจริงๆครับอย่างน้อยคุณก็บอกวันที่ให้ฉันหน่อยสิ ยุนชิวไม่ได้ถามอะไรมากนักเธอจึงได้แต่พยักหน้าและขอบคุณเขาคุณป้าเสื้อผ้าของฉันเมื่อก่อนอยู่ที่ไหนมีสิ่งที่สำคัญอยู่ในนั้นฉันไม่สามารถสูญเสียมันไปได้ เมื่อได้ยินยุนชิวพูดถึงเสื้อผ้าคุณป้าก็หยิบพัสดุออกจากตู้ด้านหลังเธอซึ่งมีกระโปรงยาวสะอาดตาและเสื้อกันลมสีขาว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือโทรศัพท์มือถือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมายุนชิวเปิดเครื่องแล้วพบว่าไม่มีเครือข่ายและข้อมูลก็ไม่มีประโยชน์เธอจึงต้องนำกลับมาใหม่อีกครั้ง ร่างกายได้ฟื้นตัวแล้วในสถานที่แปลกๆเป็นการดีที่สุดที่จะเข้าใจสถานการณ์อย่างรวดเร็ว ยุนชิวถอดต่างหูพลอยของเธอออกแล้ววางไว้ในมือของหญิงชราขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันต่างหูคู่นี้คือการขอบคุณที่ช่วยฉันฉันต้องรีบออกไปตามหาครอบครัวของฉัน ยุนคิวได้ต่างหูจากร้านขายเครื่องประดับเป็นแซฟไฟร์บริสุทธิ์และมีราคาแพงมากอย่างไรก็ตามสำหรับยุนคิวสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงของประดับตกแต่งที่สวยงามซึ่งสามารถนำไปใช้ได้ทุกเมื่อที่เธอต้องการ ดูเหมือนว่าหญิงชราจะหวาดกลัวกับความมีน้ำใจของยุนคิวและปฏิเสธที่จะคืนสิ่งเหล่านั้นให้เธอหลังจากที่ทั้งสองทะเลาะกันหญิงชราก็เก็บต่างหูไว้ข้างหนึ่งและให้เงินแก่ยุนชิวซึ่งเพียงพอสำหรับอาหาร2 หรือ 3 วัน ทันทีที่เธอได้รับเงินยุนชิวก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ทำไมเงินก้อนนี้ถึงดูเหมือนอะไรสักอย่างในหนังสือประวัติศาสตร์ เป็นไปได้ไหมที่เธอย้อนเวลากลับไปในอดีตจริงๆไม่น่าแปลกใจที่ไม่มีเครือข่ายบนโทรศัพท์ ความรักยังไม่ถูกประดิษฐ์ขึ้นเหรอยุนคิวสาวอยู่บ้านฆ่าเวลาได้อย่างไรฉันจะอยู่รอดได้อย่างไร โทรศัพท์มือถือของฉันคือเส้นเลือดของฉันฉันฝืนตัวเองบอกลาป้าแต่พอหันหลังกลับก็เห็นภูเขาลูกสลับกันไม่มีตึกสูงสักหลังหรือสายไฟเส้นเดียวภูเขาภูเขานี่มันอะไรกัน ฉันเสียใจมากครอบครัวของฉันยุนชิวรู้สึกเหมือนเธอกำลังจะแตกสลายทีเครื่องหมายหมวกที พวกผีปอบไม่ได้อยู่นานฉันซ่อนตัวมานานและฉันรอดชีวิตมาได้แต่นี่ไม่ใช่หนทางที่จะมีชีวิตอยู่ ขณะนี้เป็นเวลากลางวันและยุนคิวไม่สามารถบินได้ท้ายที่สุดแล้วผีปอบถูกห้ามไม่ให้กินมนุษย์ในโลกใดๆไม่ต้องพูดถึงในยุคที่ล้าหลังเช่นนี้ ถ้าเธอบินเธอจะไม่ถือเป็นสัตว์ประหลาดเหรอเมื่อถามไปตามทางเขาก็กำหนดทิศทางของเมืองที่ค่อนข้างใหญ่ในบริเวณใกล้เคียงและมุ่งหน้าไปยังเมืองนั้น หลังจากเข้าไปในภูเขายุนคิวปล่อยยุ้ยและเริ่มเดินทางผ่านป่าด้วยความเร็วที่รวดเร็วมากและไม่สามารถจับร่างของเขาได้ อวีเหอเป็นสมุนไพรธรรมชาติของหยุนชิว ดังนั้นการควบคุมของเขาจึงแข็งแกร่งกว่าสมุนไพรชนิดอื่น ด้วยอยู่เหอเขาเดินทางเร็วกว่าเมื่อก่อนมาก และไปถึงอีกฟากหนึ่งของภูเขาก่อนมืด เมื่อมองดูทุ่งหญ้าเขียวขจีขนาดใหญ่เชิงเขาแล้ว ก็มีคนมากมายพลุกพล่านอยู่ดูเหมือนว่าจะเป็นเมืองที่ค่อนข้างร่ำรวย หลังจากลงจากภูเขาแล้วเขาก็พบว่าคนเหล่านี้กำลังจ้องมองเขาอยู่ หยุนชิวตรวจดูเสื้อผ้าของเขาแล้วไม่มีปัญหา เขายังคงสวมเสื้อผ้าของลูกสาวป้าคนหนึ่ง เขามีส่วนสูงเพียง 166 เซนติเมตร และอายุเพียง 24 ปีใส่สีชมพูก็ไม่แปลกใช่ไหม ในไม่ช้าหยุนชิวก็สรุปเขาสวยเกินไป ไม่น่าแปลกใจเลยที่หยุนชิวว่าจะหยิ่งผยอง ใบหน้าของเธอคือเพดานแห่งความปรารถนาอันบริสุทธิ์ ผมสีขาวโพลนนี้เธอจะเป็นนางเอกในละครโรแมนติกอย่างแน่นอน แต่ในโตเกียวปอบอนิจจา ฉันเป็นอาหารปืนใหญ่ดังนั้นฉันสามารถอยู่รอดได้เท่านั้น ฉันถามทางเด็กสาววัยรุ่นและพบว่าไม่มีร้านหนังสือในเมืองนี้ ร้านหนังสือเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในการรับข้อมูลมาโดยตลอด สถานที่แห่งนี้ดูใหญ่แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงสถานที่ที่มีประชากรจำนวนมากและมีการพัฒนาที่ไม่ดี พอถามไปก็เจอที่พัก โชคดีที่หยุนชิวกินเยอะมาก่อนดังนั้นเธอจึงไม่หิวมากและไม่อยากฆ่าคนแบบไม่ได้ตั้งใจ นอนอยู่บนเตียงคิดว่าจะไปไหนต่อ เมื่อฟังคนเหล่านี้คุยกันดูเหมือนว่าตอนนี้จะไม่สงบสุขมากนัก และยากที่จะมีอาหารให้เพียงพอ ตั้งแต่ฉันอยู่ที่นี่ฉันจะทำให้ดีที่สุดและอยู่รอด หยุนชิวกำลังนอนหลับสนิทแต่ถูกปลุกให้ตื่นเพราะมีบางสิ่งบีบคอเธอ ตาช่างทั้งสองฉีกเสื้อผ้าของเธอทันทีและสับสิ่งที่บีบเธอให้เป็นท่อนต้นหอม ดวงตาคากูเนะสีดำแดงมองเห็นสิ่งที่อยู่บนพื้นและเผยให้เห็นความประหลาดใจอย่างคลุมเครือ นี่คืออะไร มันน่าเกลียดมาก สิ่งที่น่าเกลียดเช่นนี้คือมนุษย์เหรอ เห็นได้ชัดว่ามันแตกเป็นชิ้นๆแต่เลือดก็แยกชิ้นส่วนของร่างกายเข้าด้วยกัน แม้ว่ามันจะช้าแต่มันก็ซ่อมได้จริงๆ อาจจะเป็นปอบแต่กลิ่นผิด ยุนชิวลุกจากเตียงโดยตรงและเพ่งมองศีรษะบนพื้น ดวงตามีสีดำสนิท มันไม่ใช่ผีปอบเหรอ อาจเป็นสายพันธุ์ใหม่ได้หรือไม่ เมื่อเห็นว่ากำลังซ่อมแซมยุนชิวก็หักมันอีกครั้งราวกับว่ามันไม่สามารถฆ่าได้ ไม่มีทางยุนชิวทำได้เพียงใช้ยูเพื่อซ่อมแซมสิ่งนี้บนพื้นและทำเพียงกับดักคากูเนะแยกต่างหากเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่หลบหนี เขาวางแผนที่จะดูว่าเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้ เขานอนบนเตียงด้วยความงุนงงและนอนหลับต่อไป วันรุ่งขึ้นดวงตะวันก็ส่องผ่านหน้าต่างส่องลงพื้นเผาผีที่อ่อนแอให้กลายเป็นเถ้าถ่าน ติงฆ่าผีระบบเปิดใช้งานแล้ว ทันใดนั้นเสียงที่ดังขึ้นทำให้หยุนชิวซึ่งกำลังนอนหลับสนิทตกใจ และเขาก็กระโดดลงจากเตียง คำเตือน ความแข็งแกร่งของ host เบี่ยงเบนไป และเริ่มตรวจสอบสาเหตุแล้ว จากนั้นยุนคิวรู้สึกถึงบางสิ่งที่กวาดไปทั่วร่างกายของเขา เบาแต่ยังคงรู้สึกได้ ภารกิจ เอาชีวิตรอดจนจบ ความสำเร็จ ครองด้านใดด้านหนึ่งและจงเกรงกลัว สำเร็จแล้ว กำลังแจกรางวัล ปฏิบัติการต่อเนื่องกันรวดเร็วมากจนหยุนชิวไม่มีเวลาตอบสนอง แต่ดูเหมือนว่า ระบบของเขามาถึงแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะผ่านด่านได้แล้ว และตอนนี้ก็ถึงฉากการตั้งถิ่นฐาน MVP ที่ชนะแล้ว ยุนชิวกระแอมในลำคอ ระบบคุณช่วยอธิบายสถานการณ์ปัจจุบันได้ไหม ความเงียบ ระบบ สวัสดี คุณยังอยู่หรือเปล่า เจ้าบ้านกรุณาเงียบหน่อยระบบนี้กำลังจัดระเบียบภาษา จุดๆๆมันคือระบบที่มีบุคลิกภาพ หลังจากผ่านไป4หรือ5นาทีระบบก็พูดอีกครั้ง ระบบนี้เรียกว่าระบบ Overlord คุณรู้วิธีตั้งชื่อมันหรือไม่ ฉันเขินอายที่จะคุยโวเรื่องนี้เมื่อคุณเรียกฉันแบบนั้น สาวน้อยอย่างฉันจะมีระบบเต่าแบบเธอได้ยังไงล่ะ โชคดีที่ระบบไม่ได้ยินคำร้องเรียนในใจของฉัน ไม่เช่นนั้นฉันจะเถียงกับเธอเป็นเวลานานแน่นอน host ควรจะข้ามไปยัง Demon Slayer เพื่อทำภารกิจแต่เนื่องจากข้อผิดพลาดในการวางตำแหน่งของระบบ host จึงเข้าสู่โตเกียวกู ไม่น่าแปลกใจที่ฉันมีโลกที่โปร่งใส รู้สึกเหมือนระบบได้เปิดสูตรโกงให้ฉัน เมื่อโลกโปร่งใสเปิดออกก็สามารถแยกแยะผีปอบและมนุษย์ได้ภายในไม่กี่นาที และคุณไม่จำเป็นต้องดมกลิ่นด้วยจมูก ภารกิจหลัก การเอาชีวิตรอดไปจนถึงจุดสิ้นสุดเสร็จสิ้นแล้ว และความสำเร็จก็สว่างขึ้นและผ่านกิจการข้ามก็สิ้นสุดลง ตอนนี้ออกรางวัลและชำระบัญชี รับรางวัล ร่างกายอมตะสามารถเกิดใหม่ได้ด้วยเลือดหยดหนึ่ง เป็นอมตะ เมื่อได้ยินเช่นนี้หยุนชิวก็แทบจะน้ำตาไหล ในที่สุดก็มีความหวังอยู่บ้างก่อนที่จะข้ามไปหยุนชิวป่วยหนักและไม่มีเงินรักษา ดังนั้นเขาจึงได้แต่รอความตายเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงรักชีวิตที่สองของเขามากและทำงานอย่างหนักเพื่อปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขา แต่เขาขี้อายเกินกว่าจะออกไปข้างนอก ตอนนี้ผนึกถูกเปิดออกแล้วและฉันจะออกไปสนุกด้วยกัน รับรางวัลกลืนกินคุณสามารถกินอาหารมนุษย์ได้แต่คุณไม่สามารถเติมเซลล์อาซีได้ร่างกายของผีมีเซลล์อาซีจำนวนมากและคุณสามารถรักษาชีวิตของคุณได้ด้วยการกลืนผีและคุณอาจได้รับเลือดที่หายากศิลปะผี ไม่เลวอายุยืนบวกพลังเท่ากับอยู่ยงคงกระพันในโลกระบบนี้เป็นที่นิยมกับฉันมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดกินได้สุดท้ายก็ไม่กินเนื้อมนุษย์ สุดท้ายก็กินอย่างอื่นได้แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะกลับมาเป็นปกติหรือเปล่า รับรางวัลการดูดกลืนคุณสามารถใช้เลือดเพื่อดูดกลืนผู้คนเป็นผีปอบและสุ่มรับคาคุโซและ host ก็สามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์คล้ายกับการควบคุมของมูซันคิบุตอสึเหนือผี ฉันเข้าใจสิ่งนี้ทักษะที่ต้องมีสำหรับหัวหน้าจอมวายร้ายวิธีเอาชีวิตรอดของยุนที่เรียนรู้จากเขาเขาไม่ได้ขอให้เป็นคนเหมือนเดิมทุกประการแต่เพียงเพื่อช่วยชีวิตเขาเท่านั้น หากมีสิ่งใดก็ปล่อยมันไปแก้ไขอย่าทำเองสิ่งที่อยากได้คือสไตล์เท่ๆรับรางวัลการลงโทษของแม่ครัวระดับ SSS ด้วยมีดดาบโล่และธนูสี่รูปแบบซึ่งสามารถใช้ฆ่าปีศาจและผีปอบได้ อาวุธบวกหนึ่งยุนคิวได้เรียนรู้ดาบแต่เขาแค่ทำท่าทางไม่เชี่ยวชาญ มา Demon Slayer ฉันต้องเรียนรู้เทคนิคการหายใจฉันไม่รู้ว่าซึกิโคคุยูอิจิยังอยู่หรือเปล่า เขาจะสับฉันเหรอท้ายที่สุดฉันก็กินคนด้วยหลังจากรอสักพักฉันก็พบว่าไม่มีเสียงระบบไม่มีรางวัลเหรอ ใช่ระบบนี้ไม่มีการเชื่อมโยงเหลืออีก3 นาทีเจ้าภาพสามารถถามเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวข้องได้ ระบบคุณทิ้งทุกวันหรือเปล่าคุณอยู่ที่นี่น้อยกว่า1 ชั่วโมงและคุณไม่นั่งดื่มชาก่อนออกเดินทางด้วยซ้ำ หรือให้สูตรโกงเพิ่มเติมแก่ฉันดีกว่าถามอะไรที่จริงจังว่าตอนนี้กี่โมงแล้วโครงเรื่องพัฒนาขึ้นไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้เป็นยุคแห่งสงครามระหว่างรัฐมูซานได้กลายเป็นราชาปีศาจแล้วและสึกิโคกุโยริอิจิจะเกิดในอีก72 ปีข้างหน้า คุณจะว่าอย่างไรเมื่อคุณกลายเป็นคนโบราณถ้าอย่างนั้นฉันขอเปลี่ยนเนื้อเรื่องได้ไหมฉันจะถูกลงโทษหรือเปล่า คุณสามารถเปลี่ยนมันได้มีโลกอนุพันธ์มากมายเช่นนี้นักเดินทางข้ามเวลาเปลี่ยนโครงเรื่องในโลกที่แตกต่างกันโดยไม่กระทบต่อกัน คำพูดของระบบทำให้หยุนชิวแปลกไปเล็กน้อยทำไมจุดประสงค์ของการเดินทางข้ามเวลาคืออะไร ค้นหาตอนจบที่ดีที่สุดและรักษาสมดุลของโลกสองมิติ เป็นที่ยอมรับหรือไม่โทรศัพท์ของฉันไม่มีพลังงานและเครือข่ายมีวิธีใดบ้าง ดูเหมือนว่าระบบจะตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและยังคงตอบอย่างใจเย็นเพื่อเป็นรางวัลมันสามารถเก็บพลังงานและเชื่อมต่อกับเครือข่ายพร้อมกันได้โดยอัตโนมัติ ลาก่อนเจ้าภาพระบบมาและไปอย่างเงียบๆแต่ช่วยให้ยุนคิวชาร์จโทรศัพท์ของเธอจนเต็ม เมื่อใช้อินเทอร์เน็ตสิ่งแรกที่เธอทำคือเช็คข่าวดูเหมือนว่าอินเทอร์เน็ตจะเชื่อมต่อกับโตเกียวแต่ความเร็วนั้นเร็วมากและใช้งานง่ายมาก อย่างไรก็ตามโลกทั้งสองเป็นโลกเสมือนจริงและประวัติศาสตร์ก็แตกต่างกันบ้างดังนั้นจึงสามารถใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงเท่านั้น หลังจากค้นหาอยู่นานในที่สุดยุนคิวก็ตัดสินใจว่าเธอต้องการไปที่ไหน ไม่นานหลังจากที่เธอจากไปเธอก็พบปัญหาใหญ่ไม่มีเงิน เงินทั้งหมดถูกใช้ไปเพื่อที่อยู่อาศัยและเงินเพียงเล็กน้อยนั้นก็ไม่เพียงพอและเงินนั้นก็หมดไปใน2 วัน สิ่งเดียวที่คุ้มค่ากับร่างกายของเธอคือต่างหูและแหวนเพชร เหลือต่างหูเพียงอันเดียวยุนคิวก็พบโรงรับจำนำและขายมันโดยตรงและได้รับเงินมากมายแต่ก็ยังไม่เพียงพอ สมัยก่อนเมื่อเธอไม่มีเงินเธอก็จะปล้นพวกผีปอบเหล่านั้นอย่างไรก็ตามใครก็ตามที่มีกำปั้นใหญ่กว่าจะเป็นคนสุดท้ายและพวกเขาไม่กล้าแจ้งตำรวจหากพวกเขาถูกปล้น แต่ตอนนี้โลกอยู่ในความสับสนวุ่นวายการปล้นเงินเป็นอันตรายถึงชีวิตและผู้ที่ไม่มีเงินก็ไม่สามารถได้รับอาหารเพียงพอซึ่งเท่ากับการตัดการทำมาหากินของพวกเขา อดทนไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสได้กินมือถือนำทางไม่ทำงานแต่เข็มทิศก็น่าจะโอเคใช่ไหม ในตอนกลางคืนทันทีที่เปิดเข็มทิศยู่เหอก็บินตรงไปและความเร็วก็ยังเร็วมาก วันนี้ใช้เวลา3 วันในการไปถึงโตเกียวในอนาคตนี่ถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีการพัฒนาดีเท่านั้นแต่ที่นี่เป็นพื้นที่ที่เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้ว กลางคืนเป็นบ้านผีสิงเดิมทีหยุนชิวต้องการเดินไปโตเกียวเป็นระยะทางไกลแต่เขาได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักในป่าแอลมันก็ใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ จมูกของปอบก็มีความพิเศษเช่นกันและสามารถได้กลิ่นความแตกต่างระหว่างมนุษย์กับไม่ใช่มนุษย์กลิ่นคาวและเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่มนุษย์ ดูเหมือนจะเป็นผีอีกตัวหนึ่งร่างนั้นเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆและกำลังจะกัดคอของเหยื่อด้วยการกระโจนเข้าใส่แต่กลับถูกวัตถุไม่ทราบสาเหตุกระแทกลงพื้นอย่างแรงและไม่สามารถขยับได้ ยุนคิวมองไปที่สัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่อ่อนแอกว่าผีปอบระดับดีและถูกหางของเขารัดคอเขาไม่สนใจ ในเวลานี้ไม่มีดวงจันทร์ปีศาจทั้ง12ดวงใช่ไหมคุณชื่ออะไร ยุนคิวได้รับเพียงเสียงกรีดร้องเป็นการตอบกลับดูเหมือนว่าทุกสิ่งที่มูซานทำไว้ล้วนเป็นขยะ ยุนชิวเพิ่งหมดเงินเขาจึงค้นหาผู้ชายคนนี้และไม่พบเงินแม้แต่บาทเดียว ผู้ชายที่น่าสงสารยากจนกว่าตัวเองเขานำการลงโทษจากสวรรค์ออกมาจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของระบบและพยายามยืนห่างออกไป100 เมตรแล้วยิงผีด้วยธนู บอกได้คำเดียวว่าเป้าหมายไม่ดีนักมันยิงเข้าที่ท้องแล้วทะลุตรงกลางอุณหภูมิสูงก็เผาผีจนตาย ระบบค่อนข้างเชื่อถือได้แม้ว่าจะจากไปแล้วแต่ก็ยังเหลือกระเป๋าเป้สะพายหลังขนาด10 ลูกบาศก์เมตรซึ่งสามารถจุของได้มากมายฉันมักจะใส่คูคินลงไปและหยิบไปทุกครั้งที่ต้องการ แน่นอนว่าการทำเงินเป็นสิ่งจำเป็นอันดับแรกไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เมื่อเข้าสู่โตเกียวผู้คนยังคงเดินบนถนนในตอนกลางคืนค่อนข้างเยอะและในที่สุดอาหารและที่พักก็ถือว่าพอใช้ได้ ยุนชิวพบคนขายรถเข็นกินบะหมี่อุด้งจากนั้นปีนข้ามกำแพงเข้าไปในบ้านเพื่อพักผ่อน คุณจะคุ้นเคยกับมันหลังจากทำมันมากขึ้นยุนคิวเคยรู้สึกเขินอายมาก่อนแต่ตอนนี้เขาสามารถแยกแยะได้อย่างชำนาญว่าที่ไหนนั้นมีคนและที่ไหนไม่มีคน เขาอาศัยอยู่ในโตเกียวนานกว่า1 ปีปล้นโจรจำนวนมากในช่วงเวลานี้และกินฆาตกรที่เขาพบเป็นอาหาร นอกจากนี้ยังมีผีอีกมากมายและความแข็งแกร่งของพวกมันดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นแต่สำหรับยุนชิวพวกเขายังคงเป็นมือใหม่ การสะสมทรัพย์สมบัติจะทำให้ผู้คนมีความสุขอยู่เสมอ Demon Slayer Corps ที่นี่ยังไม่โตเต็มที่เท่า CCG และเขาไม่จำเป็นต้องซ่อนตัวจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ในสายตาของ Demon Slayer Corps ไม่มีผีในเวลากลางวันแสกๆดังนั้นยุนคิวจึงไม่ตื่นตระหนกเลย และในพื้นที่ล่าสัตว์ของยุนชิวโตเกียวมีความสงบสุขกว่ามากอย่างน้อยก็ไม่มีผีกล้ากินคนที่นี่ มูซานยังสังเกตเห็นสถานการณ์ที่นี่แต่เนื่องจากยุนคิวใช้มีดสับผีอยู่เสมอมูซานจึงคิดว่าสมาชิกของ Demon Slayer Corps ในพื้นที่นี้แข็งแกร่งกว่าดังนั้นเขาจึงส่งผีจำนวนมากมาที่นี่แต่พวกมันทั้งหมดก็ตายดังนั้นเขายอมแพ้ที่นี่ความเป็นอมตะเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็มีข้อเสียมากมายเมื่อเวลาผ่านไป แม้ว่ายุนชิวจะไม่ค่อยออกไปข้างนอกแต่ก็มีข่าวลือว่าเจ้าของบ้านไปฮัวดูเหมือนจะเป็นอมตะและไม่จำเป็นต้องกินอาหารเลย ยุนชิวพูดไม่ออกจริงๆทำไมมีแต่คนนินทาแบบนี้ทุกยุคสมัย ฉันแค่อยู่บ้านนิดหน่อยฉันมักจะออกไปกินข้าวข้างนอก และบางครั้งฉันก็ขี้เกียจเกินกว่าจะออกไปข้างนอกยุนชิวถึงกับจ้างเด็ก2 คนมาเคาะประตูบ้านตอนมื้ออาหารเพื่อช่วยสั่งอาหารพวกเขาคือนักขี่เมตวนสุดพิเศษเงินเดือนเดือนละ100,000 เยนกำลังดี อย่างไรก็ตามฉันอาศัยอยู่ในบริเวณนี้มาเป็นเวลานานและยังมีอุตสาหกรรมมากมายอีกด้วยพวกเขาทั้งหมดได้มาจากการเก็บเงินเล็กน้อยจากเงินในมือของโจรแล้วจึงลงทุน กว่า30 ปีถึงเวลาย้ายจริงๆทำทันทีจัดระเบียบสิ่งของที่จำเป็นวางที่เหลือไว้ที่นี่และให้คนที่อยู่ใต้บ้านไปฮัวช่วยดูแลและทำความสะอาดเป็นครั้งคราว สถานที่แห่งนี้จะพัฒนาไม่ช้าก็เร็วบ้านไปฮัวมีทำเลดีฉันจะมาอยู่ที่นี่แน่นอนในอนาคต ยุนชิวคำนวณเวลาเป็นเวลาเพียง23 ปีนับตั้งแต่จิกุโอยูอันยี่ถือกำเนิดในช่วง23 ปีนี้ยุนชิวเดินทางไปทุกที่เมื่อเงินหมดเขาก็จะกลับไปเอามันเขามักจะช่วยเหลือเด็กยากจนบางคนซึ่งก็ทำให้เขาสบายใจเช่นกัน ดูเหมือนว่ากองพลสังหารปีศาจจะมีการพัฒนาไปถึงระดับหนึ่งแล้วบางครั้งคุณจะเห็นคนเหล่านั้นพวกเขาไม่เชี่ยวชาญด้านดาบแต่เป็นเด็กที่โตแล้วทั้งหมด หลังจากอยู่มานานทุกคนก็ดูเหมือนเด็กแม้ว่าตอนนี้ยุนคิวจะดูอายุเพียง17หรือ18 ปีแต่จริงๆแล้วเขาเป็นผู้ชายในวัย70กว่าๆอนิจจาผู้หญิงไม่สามารถถามถึงอายุที่แท้จริงของตัวเองได้ ล่าสุดฉันเพิ่งย้ายไปบ้านใหม่ข้างๆเป็นครอบครัวของจิกุโอซึ่งเป็นครอบครัวซามูไรและภรรยาของเขากำลังตั้งท้อง ในไม่ช้ายุนคิวได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกเขาโลกที่โปร่งใสมองเห็นได้ชัดเจนว่ามีเด็กชาย2 คนอยู่ข้างในซึ่งควรจะเป็นจิกุโอยูอันยี่และจิกุโอยันเชง ยุนชิวกลัวว่าพวกเขาจะรู้เขาจึงเปลี่ยนร่างของเขาเป็นเด็กอายุประมาณ7 ขวบและหาแม่บ้านมาดูแลเขาได้ตลอดเวลา อาเคโนะแม่ของพี่ชายทั้งสองรู้สึกเสียใจกับเด็กที่สูญเสียพ่อแม่ไปดังนั้นเธอจึงกังวลเป็นพิเศษกับยุนชิว ไม่นานวันส่งมอบก็มาถึงยุนชิวอยากเห็นการกำเนิดของเจ้านายในอนาคตที่จะทำให้มูซานหวาดกลัวเธอจึงยืนรออยู่นอกประตู จิโกซูเป็นผู้ชายที่นับถือศาสนาชาติและคิดว่าการคลอดบุตรเป็นสิ่งที่โชคร้ายที่ได้เห็นเลือดดังนั้นเขาจึงหลีกเลี่ยงมัน เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องข้างในยุนคิวก็รู้สึกหวาดกลัวแม้ว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บมากมายแต่เธอก็ตื่นตระหนกอย่างอธิบายไม่ได้เมื่อได้ยินคำว่าคลอดบุตร เมื่อเด็กร้องแล้วคนรับใช้ก็ออกมาอุ้มเด็กไว้ยุนชิวโน้มตัวลงไปดูทารกแรกเกิดมีลักษณะเหมือนกันทุกประการและไม่สามารถแยกแยะได้แต่มีรอยสีแดงบนหน้าผาก นี่น่าจะเป็นยุนยี่เขาหย่าหน้าแล้วไปหาจิกุโอยันเชงซึ่งเป็นเกี๊ยวสีนมเช่นกัน แต่เมื่อหลอดจิโกกุเห็นแถบบนศีรษะของยูอิจิสึกาคุคุเขาก็อยากจะฆ่าเด็กที่เป็นลางไม่ดีคนนี้ยุนชิวรู้ว่าอาเคโนะจะหยุดเขาเขาจึงยืนดูและเฝ้าดู ในไม่ช้าลอร์ดจิโกกุก็ออกคำสั่งให้ขังยูอิจิสึกาคุคุและส่งเขาไปที่วัดหลังจากเขาอายุได้10 ขวบ ยุนชิวไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงโครงเรื่องมากเกินไป พวกเขามีเส้นเรื่องของตัวเองยุนคิวแค่ต้องการเปลี่ยนสิ่งที่เธอรู้สึกเสียใจ ตัวอย่างเช่นพี่น้องผีเสื้ออากาศะและโคอิยุกิกิวทาโร่และเม เวลาผ่านไปทีละน้อยเช่นเดียวกับโครงเรื่องดั้งเดิมยูอิจิค้นพบความเจ็บป่วยของอาเคโนะและมักจะช่วยเหลือเธอ ยุนชิวถามอาเคโนะจริงๆว่าเธอต้องการรักษาอาการป่วยและอายุยืนยาวขึ้นหรือไม่ แต่ดูเหมือนอาเคโนะจะไม่อยากทำเธอยินดีจะปฏิบัติตามชะตากรรม ยุนคิวอยู่ในเดมอนสเลเยอร์มานานแล้วและไม่เคยหลอมรวมใครเลยเพราะเธอรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องปล่อยให้โลกนี้มีผีปอบอีกตัวที่กินคนอย่างลึกลับ ยุนชิวเป็นอมตะอยู่แล้วและพวกผีปอบที่หลอมรวมเข้ากับเลือดของเขาก็มีอายุยืนยาวขึ้นเช่นกันไม่ต่างจากปีศาจที่สร้างโดยมูซานมากนัก เพียงแต่ว่าผีปอบไม่กลัวแสงแดดและมีคาคุฮะในขณะที่ปีศาจกลัวแสงแดดและสามารถปลุกศิลปะปีศาจเลือดได้อาเคโนะคิดว่ายูอิจิไม่ได้ยินเธอจึงเย็บต่างหูพระอาทิตย์ซึ่งทำให้มูซานตัวสั่นเมื่อเห็นมัน ยุนชิวรบกวนอาเคโนะทันทีเพื่อสอนเธอสุขภาพของอาเคโนะไม่ค่อยดีนักและการสร้างคู่ก็เจ็บปวดมากพอแล้วเธอเรียนรู้มันเองและทำมันเป็นกลุ่ม ถ้าอย่างนั้นฉันก็อยากจะใส่3อันในหูข้างเดียวต่างหูนั้นซับซ้อนมากในการทำและอาเคโนะก็ใช้เวลานานในการเรียนรู้เช่นกันเมื่อรู้ว่ายุนชิวไม่อดทนเธอจึงขอให้เธอรอให้เธอสร้างมันขึ้นมา หลายปีที่ผ่านมายุนคิวเป็นเหมือนลูกสาวเสียงดังแต่มีความเอาใจใส่แตกต่างจากลูกชายที่เงียบขรึมทั้งสองมากอาเคโนะชอบยุนชิวมาก แม้ว่าจิโกยูอิจิจะเห็นว่ายุนชิวแตกต่างแต่โครงสร้างร่างกายของเธอแตกต่างจากมนุษย์และมีจุดทำเครื่องหมายที่ทำงานผิดปกติอยู่6จุด แต่ยุนคิวดีต่อครอบครัวของเธอมากและจิโกโอยูอิจิไม่มีแนวคิดเรื่องผีดังนั้นเขาจึงคิดว่าเธอแตกต่างออกไป ทุกครั้งที่ยุนชิวกินใครสักคนเธอก็ไม่กล้ามาอย่างน้อย3วันเพราะเธอกลัวว่าจิโกยูอิจิจะเห็นการทำงานของเซลล์ร่างกายของเธอ เมื่อฉันไปที่บ้านของจิโกโออีกครั้งพี่ชายสองคนกำลังฝึกดาบจิโกโอยันเชงเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กและทำงานอย่างหนักเพื่อเป็นนักดาบที่ทรงพลังที่สุดแต่จิโกโอยูอันยี่ดูเพียงครั้งเดียวและเรียนรู้วิธีเริ่มต้นและวิธีโจมตีและแม้กระทั่งเอาชนะนักรบที่มีประสบการณ์ การปฏิบัติต่อพี่ชายสองคนเปลี่ยนไปอย่างมากและจิโกโอยันเชงซึ่งอายุเพียง7ขวบก็ยอมรับไม่ได้เลย ช่องว่างระหว่างความสามารถและการทำงานหนักนั้นใหญ่มากและเห็นได้ชัดว่าเขาทำงานหนักมาก ยุนคิวมองไปที่ยันเชงที่กำลังนั่งยองๆอยู่ตรงมุมห้องและร้องไห้อย่างเงียบๆและรู้สึกแปลกมาก จะพูดยังไงดีพี่ใหญ่ที่ฉันคิดว่าตอนนี้ยังเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งแกล้งทำเป็นโง่และไม่พูดและอีกคนร้องไห้เพราะช่องว่าง มันช่างน่ารักเสียจริงหอยันเฉิงอย่าร้องไห้ฉันจะพาคุณไปเล่นโอเคไหม ยุนชิวผู้ไม่เคยเกลี้ยกล่อมเด็กเลยสามารถใช้คำโบราณเพื่อเกลี้ยกล่อมเด็กได้เท่านั้นแต่เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้ผล จิกูโอยันเชงร้องไห้หนักยิ่งขึ้นตอนนี้เป็นเวลากลางคืนและข้างนอกก็มืดสนิทคงไม่มีใครสังเกตถ้าเขาออกไปใช่ไหม ยุนชิวเดินเข้ามาและกอดจีกัวเหยียนเซิงซึ่งสูงไม่ถึงไหล่ไว้ในอ้อมแขนของเขาจากนั้นเขาก็กางปีกและบินขึ้นไปในอากาศ จี้กัวเหยียนเซิงตกใจกับการบินกระทันหันและมีดในมือก็ล้มลงกับพื้นมือที่ประหม่าของเขาจับเสื้อผ้าของยุนชิวไว้แน่น บางทีอาจเป็นเพราะเขาตกใจเกินไปจีกูโอยันเชงจึงหยุดร้องไห้ อาโกะเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงบินได้วางฉันลง เขายังไม่ได้บินออกจากนครรัฐเลยถ้าเขาเอาแต่ตะโกนแบบนี้เขาจะถูกค้นพบไม่ช้าก็เร็วถ้ายังตะโกนอยู่ฉันจะปล่อย หลังจากที่ได้ยินสิ่งนี้แล้วจีกูโอยันเชงก็ปิดปากด้วยมือทั้งสองข้างดวงตาของเขาเบิกกว้างและเขาดูมึนงงซึ่งทำให้ยุนคิวหน้าแดง ด้านนี้มีภูเขาสูงมากทุกเช้าพระอาทิตย์จะส่องแสงจากอีกฟากหนึ่งของภูเขา ยุนชิววางแผนจะพาเขาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเพื่อที่เขาจะได้ไม่ติดอยู่ในสวนนั้นเพื่อฝึกดาบทุกวัน ฝึกไปเพื่ออะไรคุณไม่สามารถเอาชนะจิกุโอยูอิจิและคุณไม่สามารถกินมันได้ชีวิตนั้นสั้นดังนั้นจงสนุกกับมันในขณะที่ยังทำได้ พี่สาวยุนชิวเราจะไปไหนกันบนภูเขาฉันจะพาคุณไปดูโลก จิกุโอยันเชงไม่ได้ตั้งใจจะเรียกน้องสาวของยุนคิวแต่แม่ของเธอแก้ไขเธออย่างชัดเจนและยุนคิวก็แข็งแกร่งมากเธอจึงทุบตียันเชงอย่างลับๆหลายครั้งและในที่สุดเขาก็เชื่อฟัง แน่นอนว่ายิ่งหมัดใหญ่เท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้นทั้งสองกำลังรอและพูดคุยกันบนภูเขาครอบครัวของจิกุโอที่ตีนเขาตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายอาเกโนได้ยินเสียงร้องของยันเชงและออกมาเห็นเพียงดาบไม้ร่วงหล่นลงบนพื้น ด้วยความกระวนกระวายใจจึงขอให้คนรับใช้ไปหาแต่ก็ไม่พบ สึกิโคคุโยริอิจิลังเลอยู่ครู่หนึ่งจริงๆแล้วโยริอิจิเพิ่งเห็นพวกเขาสองคนอยู่บนอากาศและรู้ว่ายุนชิวเป็นคนพิเศษดังนั้นเขาจึงแอบปิดบังรายละเอียดบางอย่างและบอกแม่ของเขาว่าพี่ชายและน้องสาวยุนชิวออกไปแล้วไม่มีปัญหา อาซูโนะยืนยันหลายครั้งจากนั้นก็เดินไปถามประตูถัดไปแม่บ้านรีบตอบและบอกว่าคุณหยุนชิวพาหอยานเฉิงขึ้นไปบนภูเขาเพื่อจับหิ่งห้อยและส่งซามูไรตามไปด้วยจะได้ไม่มีปัญหา อาซูโนะรู้สึกโล่งใจหอยานเฉิงคุณร้องไห้ทำไมจิกุโอยานเชงก้มศีรษะลงโดยไม่กล้าสบตากับยุนคิวด้วยความอิจฉาเขาหรืออะไรบางอย่างความคิดเช่นนั้นจึงมืดมนเกินไปและหอยานเฉิงก็ไม่อยากบอกยุนชิว ยุนคิวรู้เรื่องราวระหว่างพี่ชายสองคนจิกุโอยันเชงใช้เวลาทั้งชีวิตไล่ตามดวงอาทิตย์โดยลืมตัวเองและความสุขใสของดวงจันทร์ บางทีพี่ชายสองคนอาจไม่เก่งในการแสดงออกดังนั้นพวกเขาจึงทำผิดไปทีละขั้น บางทีอาจเป็นความผิดของพ่อของพวกเขาที่นำไปสู่การสิ้นสุดของพี่ชายทั้งสองในปัจจุบันไม่ว่าในกรณีใดยุนคิวรู้สึกว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง หอยานเฉิงคิดว่าฉันสวยหรือเปล่าคำถามไร้สาระของยุนชิวทำให้หอยานเฉิงไม่ค่อยเข้าใจแต่เขาตอบอย่างตรงไปตรงมาสวย อาจมีคนที่สวยกว่าฉันแต่คนเดียวที่คิดว่าฉันสวยที่สุดคือฉัน หอยานเฉิงมองดูท่าทางมั่นใจและหยิ่งผยองของเธอและจริงๆแล้วอยากจะบอกเธอว่าเขาคิดว่าเธอสวยที่สุดด้วยแต่เขาแสดงออกไม่เก่งดังนั้นเขาจึงได้แต่เฝ้าดูเงียบๆถึงแม้คุณจะไม่เก่งเท่ายูอิจิแต่คุณก็มีเอกลักษณ์อยู่ในใจฉัน ยูอิจิคือดวงอาทิตย์คุณคือดวงจันทร์คุณทั้งคู่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและดวงจันทร์ก็มีความสุขใสในตัวเองด้วย หอยานถึงรู้ว่าหยุนชิวหมายถึงอะไรแต่เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเศร้าเมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ไม่มีอะไรเลย โยเด็กคนนี้ยุ่งมากดวงอาทิตย์ไม่สามารถมองโดยตรงได้เพราะแสงของมันจะเผาไหม้ผู้อื่นแต่ดวงจันทร์สามารถดวงจันทร์นั้นอ่อนโยนมากเช่นเดียวกับคุณ ยุนชิวพูดถูกจริงๆเราเห็นได้เฉพาะของจิ๋วในอนิเมะเท่านั้นและเราพบว่าหลังจากเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เราเห็นไม่จำเป็นต้องทั้งหมด ความอ่อนโยนของยูอิจิถูกซ่อนอยู่ในรายละเอียดปลีกย่อยและเขาจะไม่พูดออกมาดังนั้นเราต้องค้นพบมันด้วยตัวเอง ความอ่อนโยนของยันเชงซ่อนอยู่ในดวงตาของเขาไม่ว่าจะเป็นกับญาติของเขาหรือยุนชิวหอยันเฉิงมักจะมองพวกเขาด้วยสายตาที่อ่อนโยนและติดตามพวกเขาด้วยสายตาของเขา เพียงเพื่อให้เป็นไปตามความคาดหวังของพ่อหอยันเฉิงจึงบีบบังคับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเรียกร้องตัวเองอยู่ตลอดเวลาและค่อยๆรู้สึกชากับคนรอบข้างและกลายเป็นคอนมีสูตรสำเร็จ ในที่สุดยันเชงกอดกลั้นไม่ได้อีกต่อไปน้ำตาไหลไม่หยุดไหลและเขาก็กอดแขนของยุนคิวไว้แน่น ทำไมพ่อของฉันมักจะไม่พอใจฉันเสมอฉันพยายามสิ่งที่ฉันพยายามอย่างหนักที่จะรักษาไว้ยุนยี่สามารถได้มาง่ายๆมันไม่ยุติธรรมเลยฉันเกลียดเขา แม่ชอบเขาพ่อเห็นคุณค่าเขาขนาดอาจารย์ยังชมเขาฉันก็ไม่มีอะไรเลย ยันเชงเปราะบางและอ่อนไหวอย่างน่าประหลาดใจเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก ยุนคิวหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมาและแอบดูแผนภาพเก้าสี่เหลี่ยมของยันเชงในระยะใกล้นี่จะเป็นประวัติศาสตร์สีดำของเขาต่อจากนี้ไป ยุนชิวตบหลังเพื่อปลอบเขาอยู่อี้ชอบคุณมากคุณต้องเชื่อสิ่งนี้เขาเก็บขลุ่ยที่คุณมอบให้เขาอย่างดี จริงหรือฉันจะโกหกเด็กยันเชงมองไปที่ยุนคิวอย่างสงสัยพยักหน้าแต่ส่ายหัวภายใต้รอยยิ้มแห่งความตายของยุนคิว อาจเป็นเพราะเขาร้องไห้เป็นเวลานานยันเชงจึงหลับไปทันที ยุนชิวสวมเสื้อผ้าให้เขาและเริ่มถ่ายรูปเขาเมื่อเขาโตขึ้นเธอจะแสดงให้เขาเห็นว่าเขาน่ารักแค่ไหนเมื่อยังเป็นเด็กอย่างแน่นอน ยุนชิวเป็นเหมือนน้องสาวที่แปลกประหลาดเธอถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์แล้วเริ่ม Photoshop ด้วยรอยยิ้มชั่วร้าย ยุนคิวมีอัลบั้มในโทรศัพท์ของเธอซึ่งจัดทำขึ้นเป็นพิเศษเพื่อให้พี่ชายสองคนได้บันทึกชีวิตประจำวันของพวกเขา มันถูกเรียกว่าไดอารี่ของพี่ใหญ่ วันรุ่งขึ้นพระอาทิตย์ค่อยๆส่องแสงท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงยุนชิวปลุกหอยันเฉิงให้ตื่น เมื่อเห็นพระอาทิตย์ขึ้นหอยันเฉิงก็รู้สึกตื่นเต้นมากอย่างเห็นได้ชัดยุนชิวชี้ไปที่ท้องฟ้าแล้วเงยหน้าขึ้นมองยังคงมีพระจันทร์ห้อยอยู่ แสงมีน้อยแต่ก็ไม่สูญเสียแสงเพราะแสงแดดสุขภาพของอาเคโนะแย่ลงเรื่อยๆยุนชิวมองดูร่างกายที่อ่อนแอของเธอและอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจกับความเปราะบางของชีวิต ยุนชิวชอบอาเคโนะมากแม้ว่าคนนี้จะอายุน้อยกว่าตัวเองมากแต่เธอก็เป็นคนที่อ่อนโยนและทรงพลังมาก หลายปีที่ผ่านมายุนคิวหลีกเลี่ยงการมีอารมณ์รุนแรงกับมนุษย์เนื่องจากมนุษย์มีอายุขัยสั้นและอายุขัยของเธอก็ยาวมาก ความโศกเศร้าจากการสูญเสียครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นการทรมานจิตวิญญาณหากไม่มีความสุขมากก็ไม่มีความเศร้าโศก อาเคโนะคุณอยากมีชีวิตอยู่ไหมบอกว่าใช่คุณต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ อาเคโนะเพื่อลูกคุณเลือกเป็นปอบอยู่กับฉันโอเคไหม อาเคโนะส่ายหัวและลูบแก้มหยุนชิวเบาๆชีวิตช่างงดงามเพราะมันสั้น บางทีนี่อาจเป็นชะตากรรมของฉันหยุนชิวอย่าเศร้าเกินไปหอยานเฉิงและหยุนยี่จะติดตามคุณไป อาจูโน่รู้ว่าหยุนชิวไม่มีความรู้สึกปลอดภัยและปฏิบัติต่อเธอในฐานะเพื่อนดังนั้นทุกครั้งที่เธอโทรหาเธอเธอจึงใช้ชื่อของเธอแทนการให้เกียรติ ทำไมการมีชีวิตอยู่มันไม่ดีเหรอทำไมคนป่วยถึงไม่อยากมีชีวิตอยู่ ลมหายใจของอาเคโนะค่อยๆลดน้อยลงและทั้งสามคนก็นั่งล้อมรอบเธอดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า หลังจากที่แม่ของเขาจากไปแล้วหยุนยี่ก็เริ่มเก็บสัมภาระและวางแผนที่จะออกจากที่นี่ หยุนยี่รู้ว่าพี่ชายของเขาต้องการเป็นนักดาบและกลายเป็นบุคคลที่มีอำนาจมากเมื่ออยู่กับเขาพ่อของเขาจะไม่มีวันเห็นความพยายามของน้องชายเขาเลย ดังนั้นการจากไปจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดหยุนชิวรู้ว่าเขากำลังจะจากไปและยืนอยู่บนถนนที่เขาต้องผ่านไปและรอ เมื่อมองดูเขาหยุนชิวก็ไม่รู้จะพูดอะไรเป็นไปได้ไหมว่าเขาถูกขอให้ไม่ฆ่าตัวตายในอนาคตมันแปลกเกินไป คำพูดทั้งหมดมาถึงปากของหยุนชิวและหยุนชิวก็แค่พูดว่ายูอิจิระวังตัวด้วย ยูอิจิพยักหน้ากอดหยุนชิวแล้วละสายตาไปหยุนชิวกลับบ้านและเห็นหอยานเฉิงนั่งอยู่หน้าประตูบ้านถือจดหมายที่ยูอิจิทิ้งไว้ มีอะไรเหรอนั่งอยู่ที่นี่หอยานเฉิงไม่รู้ว่าจะอธิบายอารมณ์ของเขาอย่างไรความสัมพันธ์ของเขากับยูอิจิดีขึ้นมากในช่วง2 ปีที่ผ่านมาและหอยานเฉิงก็ยอมรับการตัดสินใจส่งเขาไปที่วัด แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือยูอิจิจากไปเร็วโดยทิ้งจดหมายไว้และจากไปโดยไม่บอกลาใครเลย เห็นได้ชัดว่าฉันควรจะจากไปยูอิจิยูอิจิเป็นเด็กที่อ่อนไหวและหอยานเฉิงเป็นเด็กที่อ่อนไหวมากนี่คือข้อสรุปที่หยุนชิวมาถึง หอยานเฉิงมักจะใช้รูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและทรงพลังเพื่อประดับหัวใจของเขาเมื่อเวลาผ่านไปเขาลืมไปว่าเขาต้องการอะไรและเป็นอย่างไร นี่เป็นทางเลือกของเขาผู้นำรัฐผู้สืบทอดค้นหามานานและไม่พบใครเลยแต่หยุนชิวรู้ว่ายูอิจิอยู่ที่ไหน ตั้งแต่โยริอิจิจากไปอิวาคัตสึก็มีความพิถีพิถันและสมบูรณ์แบบในงานของเขาแต่เขาก็ยังไม่สามารถทำตามความคาดหวังของพ่อได้ บางทีนี่อาจเป็นรากฐานของความต่ำต้อยของมนุษย์ด้วยเด็กที่ยอดเยี่ยมอย่างอิวาคัตสึพวกเขาจินตนาการว่าถ้าโยริอิจิอยู่ที่นี่เขาจะดีขึ้นกว่านี้อีก อิวาคัตสึค่อยๆเติบโตขึ้นและจิโกกุก็เริ่มจัดการเรื่องการแต่งงานให้เขาแต่เขากลับถูกปฏิเสธ ตามหลักเหตุผลแล้วโทกิโตะมุอิจิโร่เป็นทายาทของเขาเป็นไปได้ไหมที่โชคชะตายังมาไม่ถึง ยุนชิวสับสนอยู่ครู่หนึ่งและไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้และยังคงใช้ชีวิตอย่างไร้กังวลต่อไป จนกระทั่งจิโกกุพาคนมาหยุนชิวเพื่อขอแต่งงานยุนชิวตระหนักว่าจิโกกุอิวาคัตสึไม่ได้แต่งงานเพราะเขาชอบเธอ ฉันควรทำอย่างไรดีเปลี่ยนพล็อตเรื่องใหญ่โดยตรง เสาหมอกไปแล้วจิโกกุอิวาคัตสึหล่อมากจริงๆมีรูปลักษณ์ที่สวยงามในตัวเธอเองและยังอ่อนโยนมากอีกด้วย แต่ให้ยุนคิวเปลี่ยนเขาให้เป็นผีปอบยุนคิวไม่รู้ว่าเขาจะยอมรับมันหรือไม่ เดิมทียันเชงจะเลือกที่จะเป็นปีศาจเพื่อแสวงหาอำนาจอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เมื่อเขาไม่มีความหลงใหลอีกต่อไปแล้วยุนคิวไม่ต้องการให้เขากลายเป็นผีปอบกินคนยุนคิวขอให้แม่บ้านชะลอก่อนโดยบอกว่าในฐานะทายาทเพียงคนเดียวของบ้านใบฮัวเขาจำเป็นต้องพิจารณาเรื่องการแต่งงานอย่างรอบคอบ ใบฮัวเฮามีการพัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอุตสาหกรรมหลักคืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและการขนส่งซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นของชีวิตตอนนี้ด้วยความพยายามของผู้ใต้บังคับบัญชามันจึงกลายเป็นครอบครัวใหญ่ ผู้สืบทอดต่อประเทศสามารถยอมรับเหตุผลนี้ได้เนื่องจากเด็กไม่มีญาติจึงเป็นเรื่องปกติที่จะต้องระมัดระวัง หลังจากที่ยุนคิวหลอกผู้สืบทอดต่อประเทศแล้วเขาก็ไปหายันเชงและต้องการพูดคุยดีๆกับเขา ทั้งสองนั่งอยู่บนยอดเขาอดีตเด็กสูงกว่ายุนชิวมากและมองดูเขาเบาๆหอยานเฉิงทำไมคุณถึงอยากแต่งงานกับฉันผู้หญิงพวกนั้นดีกว่าฉันมาก ยุนชิวกำลังพูดความจริงท้ายที่สุดแล้วยุนคิวไม่สามารถเล่นเปียโนหรือปักได้มากที่สุดเธอสามารถถือมีดและแสดงท่าทางกับยันเชงได้ เพราะฉันชอบคุณคุณจึงพิเศษสำหรับฉันมากแค่นั้นแหละ ยุนชิวอยากได้ยินคำรักแต่เธอไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้จะพูดแค่นี้ ความรักไม่คงอยู่ตลอดไปฉันจะจากไปสักพักถ้าฉันกลับมาแล้วคุณยังชอบฉันเราสองคนจะแต่งงานกัน ยันเชงไม่ได้ถามเหตุผลแต่เพียงเห็นด้วยกับคำพูดของเธอและรอให้ยุนคิวกลับมา ตอนนี้ยุนคิวมีสิ่งอื่นที่ต้องทำนั่นคือเพื่อช่วยอุต้าภรรยาของยูอิจิซึจิโกคุ หลังจากจากไปยุนคิวก็ไปยังสถานที่ในความทรงจำของเธอเธอแอบไปพบยูอิจิแต่ไม่ค่อยไปที่นั่นหลังจากที่ยูอิจิค้นพบ ยุนชิวมีอายุยืนยาวเกินไปและไม่มีสำนึกเรื่องเวลาดังนั้นยุนชิวจึงมาสาย ก่อนที่เธอจะเข้ามาใกล้ยุนชิวได้กลิ่นเลือดในอากาศสดชื่นและเบามาก ประณามมันฉันนี่หัวหมูเลยเป็นไปได้ไหมว่าฉันมาสาย ยุนชิวควบคุมอวีเหอให้เร่งความเร็ววิ่งไปข้างหน้าราวกับสายฟ้าและทุบประตูบ้านโดยตรง หลังจากเข้าไปฉันเห็นผีน่าเกลียดนอนอยู่บนยูตะกัดแขนของซ่งและมีรูใหญ่ที่หน้าอกของเขา ซ่งเจ็บปวดมากจนขยับตัวไม่ได้น้ำคร่ำของเธอแตกและทารกยังไม่เกิดถ้าเธอรอนานเกินไปทารกก็จะหายใจไม่ออก เขาโบกมือสเกลคาคุและทุบผีให้กลายเป็นเลือดโดยตรงและดูดซับมัน แต่ซ่งก็หยุดหายใจหากเธอต้องการช่วยชีวิตของเธอเธอทำได้เพียงเปลี่ยนเธอให้เป็นผีปอบและร่างกายของเธอก็เสียหายเกินไปดังนั้นเธอจึงไม่รู้ว่าเธอจะทนมันได้หรือไม่ ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกว่าท้องของเธอขยับเล็กน้อยและทารกก็ยังมีชีวิตอยู่ ยุนชิวไม่รู้ว่าจะคลอดบุตรอย่างไรแต่ตอนนี้เธอทำได้เพียงผ่าตัดคลอดเท่านั้น ยุนชิวหยิบคาคุของงอวิเหอามาเปลี่ยนเป็นใบมีดคมๆและด้วยพรแห่งโลกที่โปร่งใสเธอจึงตัดผิวหนังของซ่งทีละชั้น ฉันไม่กังวลมากนักเมื่อกินคนเป็นครั้งแรกแต่ตอนนี้ยุนชิวกำลังช่วยคลอดบุตรและมือของเธอก็สั่น เมื่อไดอะแฟรมชั้นสุดท้ายถูกตัดออกร่างกายของเด็กก็ถูกเปิดออกเนื่องจากเกอตายไปแล้วแผลของยุนชิวจึงมีขนาดใหญ่มากและเด็กก็ถูกเอาออกมาได้อย่างง่ายดาย ยูอิจิได้ยินเสียงร้องไห้มาจากบ้านคิดว่าเกอคลอดเสร็จแล้วจึงเข้ามาหาด้วยความกังวลและคาดหวังแต่กลับเห็นว่าห้องเต็มไปด้วยเลือด ภรรยาของเขานอนอยู่บนพื้นที่เต็มไปด้วยเลือดยุนชิวถือดาบสีแดงในมือข้างหนึ่งและเด็กในมืออีกข้างและสกปรกเพราะเลือด พยาบาลผดุงครรภ์กลัวมานานแล้วและยูนิจิก็รีบเข้ามากอดเกอดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ทำไมทำไมยุนชิวไม่เคยเห็นยุนอิจิมีอารมณ์รุนแรงเช่นนี้และความโศกเศร้าก็ท่วมท้นทำให้ยุนชิวรู้สึกหายใจไม่ออกยูอิจิใจเย็นใจเย็นฉันมีวิธีดวงตาสีเข้มเดิมเปล่งประกายอีกครั้งยุนชิวรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดต่อไปอาจผลักดันตัวเองจนเกือบตายแต่เขาก็ยังอยากจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อชดเชยชีวิตที่น่าเศร้าของจิกัวยุนอิจิ